Evergrande Effect นะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะหุ้นกู้หลาย ๆ ที่ของจีนเนี่ยกำลังถูกเทขายยับเลยนอกประเทศนะครับทำให้เจ้าหนี้เนี่ยหัวปั่นหัวหมุนกันเป็นแถว และนี่เป็นครั้งแรกที่อเมริกาบอกว่าให้จีนต้องรับผิดชอบด้วยครับเกิดอะไรขึ้นไปมาอย่างไงคิมเล่าให้ฟังนะฮะ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เพื่อนคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับวันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับ Evergrande Group นะฮะที่ใครก็รู้อยู่แล้วว่าให้มีโอกาสจะเบี้ยวหนี้นะเกิดฟองสบู่อสังหาในจีนแตกนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะลามไปเยอะนะครับลามไปนอกประเทศหลาย ๆ ที่ก็มีประเด็นพร้อมๆกันพร้อมทั้งกับการมานะครับการจ้วงนะฮะของทางอเมริกาบอกว่าจีนเองต้องรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ครับความจริงเรื่องฟองสบู่เนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าอเมริกาเองก็เคยเกิดฟองสบู่นะแต่พอระเบิดปุ้งเนี่ยก็มีการ bail out หรือการอุ้มต่างๆนานานะครับแต่จีนดูจะไม่เป็นอย่างนั้นครับดูมีนโยบายที่จะเขาเรียกว่าดัดหลังนะครับระบบทุนนายทุนอยู่แล้วนะคุณทำเสี่ยงคุณก็ล้มไปสิครับจีนเองก็ไม่ได้มาอุ้มเอเวอร์แกรนแต่อย่างใดนะครับแต่คงมีการแทรกแซงบ้างเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะเช่นพวกลูกค้าอะไรต่างๆนานานะครับแต่ให้เป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะฮะดูเหมือนจะไม่มีอะไรรับไปรองหรือว่าช่วยเหลือแบบนั้นครับทำให้ทางอเมริกาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ออกมาเรียกร้องนะฮะให้จีนเนี่ยนะครับต้องรับผิดชอบหนี้นะของ Evergrande ด้วยนะครับถามคือเกี่ยวอะไรกันครับนี่ Evergrande ไม่ใช่จีนครับ Evergrande คือบริษัท อันเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่มีคำพูดนะครับว่าวันนี้ถ้าคุณเจอแมลงสาบ1ตัวเนี่ยนะครับให้คิดเลยว่ามีอีก10ตัวที่คุณมองไม่เห็นครับซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆครับไม่ใช่แค่ Evergrande Group อย่างเดียวนะครับที่มีปัญหานะครับเรื่องของเบี้ยวหนี้นะครับมีบริษัทอสังหาหลายๆที่เนี่ยครับเริ่มที่จะออกอาการคล้ายๆกันนะฮะอย่างเช่น Fantasia Holding เองก็ตามนะครับที่ก็มีท่าทางจะผิดนัดชำระหนี้ทำให้บริษัทเนี่ย Fitch Rating เนี่ยนะครับลดหั่นเครดิตเหลือแค่ CCC เองครับและไม่ใช่แค่บริษัทเดียวที่โดนนะฮะแต่ Sinox นะครับก็โดน Fitch Rating เนี่ย downgrade ลงเช่นเดียวกันครับที่พูดทั้งหมดนี้คือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งนั้นเลยนะครับจะเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ Evergrande ที่จะเบี้ยวหนี้แล้วยังมีหลายๆบริษัทที่จะต้องจะเบี้ยวหนี้หรือโดน downgrade ไปด้วยครับซึ่งหุ้น Evergrande เนี่ยหลายคนก็รู้ว่าตอนนี้ร่วงยับแบบ 80% นะครับเราดูตัวอื่นบ้างครับว่าร่วงหรือเปล่านะครับอันนี้คือหุ้นของ Fantasia นะฮะที่พูดไปข้างต้นว่าโดนลดเรทเครดิตเรตติ้งนะครับดูสิฮะร่วงยับไม่แพ้กันครับหรือแม้กระทั่งหุ้นของ Sinox นะครับ Sinox Holding Group นะฮะอันนี้ผมไม่รู้ผมดูเข้าใจถูกไหมเนี่ยครับจากประมาณ4นะฮะตอนนี้เหลือ 0.5 นะครับก็เรียกว่าดูจะไม่จบง่ายๆและจะไม่ใช่แค่บริษัทเดียวที่โดนลดเรตติ้งแล้วก็หุ้นร่วงยับนะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลตอนนี้ครับนั่นก็คือบรรดาเจ้าหนี้ทั่วโลกเนี่ยนะครับต่างแบบเริ่มออกอาการเดือดร้อนนะฮะต่างต่อสู้การจ้างทนายความนะครับเพื่อที่จะเอาเงินคืนครับเพราะอย่าลืมว่าการออกหุ้นกู้ก็คือเหมือนการขอกู้ถูกไหมฮะมีสัญญาอะไรเนี่ยรองรับนะครับถ้าวันนี้เนี่ยเฮ้ยทางผู้ให้กู้นะจากต่างประเทศต่างทางข้างนอกจีนเนี่ยนะครับให้กู้ไปปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าวันนี้เนี่ย แหมเบี้ยวหนี้ล่ะก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับซึ่งถ้าตามจริงๆแล้วก็ควรจะต้องได้ถึงแม้แบ่งทรัพย์สินอะไรก็ว่ากันไปครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังคุยเรื่องของทนายเรื่องของกฎหมายกันอย่างยิ่งยวดเลยนะครับแต่ความจริงน่าตกใจก็คือว่ามันมีกฎหลายอย่างครับอย่างเช่น Evergrande เนี่ยไม่ใช่อยู่แค่จีนอย่างเดียวนะครับไปอยู่ในฮ่องกงด้วยและอยู่ในเคแมนด้วยนะฮะซึ่งหลายคนก็รู้ว่าเกาะเคแมนเป็นเกาะแบบถูกไหมฮะเป็นเกาะหลบภาษีหรืออะไรต่างๆนานาที่แบบว่าเข้าถึงค่อนข้างยากเลยนะครับและถ้าดูตามเงื่อนไขจริงๆเนี่ยผู้ที่ได้รับเรื่องของเงินคืนก่อนเนี่ยจะเป็นทั้ง1พนักงานนะครับ2คือซัพพลายเออร์ต่างๆลูกค้าต่างๆครับซึ่งเจ้าหนี้เนี่ยได้หลังสุดเลยนะครับหลายคนก็กังวลว่าเอ้าจะอย่างนี้เนี่ยจะไปฟ้องจะได้เงินไหมเนี่ยเพราะว่าต้องผ่านกระบวนการมากมายและต้องให้คนข้างในลูกน้องหรือว่าซัพพลายเออร์อะไรก่อนด้วยซ้ำครับซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ทาง Evergrande ถูกกดดันอย่างหนักนะครับให้ขายทรัพย์สินนะฮะอย่างเช่นธนาคารอันหนึ่งเนี่ยนะครับ Evergrande ก็ต้องขายประมาณ 9.9 พันล้านหยวนเพื่อเอาไปใช้หนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยนะครับราคาเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีไปทุกอันนะครับล่าสุดเนี่ยครับ China Evergrande New Energy นะครับนั่นนี่คือเรื่องของไอ้รถ EV ของเขานั่นแหละครับสัตว์ EV ของเขาเนี่ยคุณดูราคาหุ้นครับร่วงยับเลยฮะจากจุดสูงสุดเนี่ย64นะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ประมาณ 3.4 เท่านั้นเองหายไปกว่า 20 เท่าครับดูเป็นเผินเนี่ยเหมือนกับเหรียญ governance ใน DeFi เลยนะครับคำถามคือว่า Evergrande เนี่ยนะครับตอนนี้เขาออกหุ้นกู้ต่างๆหรือขอกู้เงินเนี่ยฮะเขาไปลงทุนในหลายภาคส่วนมากทั้งรถ EV ทั้งทีมฟุตบอลเหมือนแบบว่าเงินเยอะใช้เงินขยายอย่างสิ้นเปลืองนะครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเงินตัวนั้นเนี่ยจะหลุดออกนอกวงโคจรหรือเปล่าหรือใช้เงินที่คุ้มค่าหรือเกิดการยักอะไรหรือเปล่าเราไม่สามารถรู้ข้างในเลยนะครับแต่ที่เห็นภาพก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับหุ้นที่เขาซื้อมาเนี่ยก็ร่วงยับแล้วถามว่าแล้วจะเอา asset อะไรขายเพื่อใช้หนี้หรือว่าจริงๆแล้ว asset อาจจะมีจำนวน1นิดเดียวนะแต่ว่าหนี้อาจจะมีมากกว่าเยอะครับและถ้าหากรวมแบบว่าคนที่ต้องได้ก่อนเช่นลูกค้าซัพพลายเออร์แล้วเนี่ยถามคือแล้วนักลงทุนเนี่ยจะเหลืออะไรให้พวกเขาและแถมนักลงทุนนอกประเทศด้วยจะเหลืออะไรให้พวกเขาบ้างครับซึ่งล่าสุดตอนนี้นี่นะครับวิกฤต Evergrande เนี่ยหรือว่า Evergrande Effect เนี่ยนะครับกระจายไปทั่วทุกอย่างนะครับหุ้นกู้จีนต่างๆเนี่ยกระทบหมดเลยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับหุ้นกู้เกี่ยวกับพวกนักพัฒนาอสังหาในจีนที่ออกไปขายข้างนอกเนี่ยนะครับโดนเทอย่างหนักนะครับทำให้ยิวเนี่ยหรือผลตอบแทนของบอนด์เนี่ยนะครับดีถึง 16-17% เลยครับก็เรียกว่านักลงทุนภายนอกประเทศเนี่ยนะครับเรียกว่าไม่ไว้ใจแล้วนะครับถ้าเป็นหุ้นกู้จากจีนเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยเขาเทยับเลยครับหากมองในจุดนี้ครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้า Evergrande หรือพวก Developer เนี่ยจะลงทุนขอกู้ใหม่หรือโลตัวเนี่ยทำได้ยากมากเลยครับเพราะว่าความเชื่อมั่นความเชื่อใจเนี่ยหมดไปแล้วถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องให้ผลตอบแทนถึงมัน 17% ซึ่งไม่ไหวอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่านักลงทุนนอกประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับซึ่งในไทยเองเราก็มีกองทุนที่ถือเหมือนกันนะครับซึ่งทาง Finnomena เนี่ยก็ได้รวบรวมไว้ว่ากองทุนที่ลงทุนใน Evergrande นะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่าเฮ้ยมีหลายบริษัทมากที่ถือหุ้นกู้ของที่นี่นะฮะก็หลายกองทุนเลยนะครับแต่สัดส่วนเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับอย่างก่อนหน้านี้บลจ.กรุงไทยเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยไร้ผลกระทบนะลงทุนบอนด์ Evergrande นะถือนิดเดียว 0.14% ครับหรือแม้กระทั่งกรุงศรีเองก็ออกมาบอกนะครับว่า Evergrande เบี้ยวหนี้ไม่กระทบครับเพราะว่าสัดส่วนลงทุนต่ำครับประมาณ 1.7% เท่านั้นเองนะครับแต่จุดจริงที่จะเชิญชวนให้ทุกคนดูนะครับนั่นก็คือขนาดประเทศไทยเราเนี่ยยังถือหุ้นกู้ Evergrande กันหลายบลจ.เลยนะฮะแล้วถ้ารวมต่างประเทศด้วยล่ะรวมทั่วโลกด้วยล่ะมีผู้ที่ถือหนี้หรือเป็นเจ้าหนี้ของกันมากน้อยแค่ไหนคือมากมหาศาลแน่นอนและโอกาสที่จะเบี้ยวหนี้ก็เยอะและไม่ใช่แค่ Evergrande เจ้าเดียวนะครับเป็นเหมือน developer หรือนักพัฒนาอสังหาจีนหลายๆที่เนี่ยนะครับก็มีความส่อนะฮะเช่น Sinic ถูกไหมครับหรือ Fantasia ต่างๆนานาเนี่ยครับก็มีท่าทีที่จะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ครับเอาจริงเรื่องพวกนี้เนี่ยมีคำข้อถกเถียงกันเยอะนะครับอย่างเช่นอเมริกาก็บอกว่าจีนคุณควรรับผิดชอบนะเพราะนักลงทุนทั่วโลก กระทบต่อเรื่องนี้นะครับคำถามคือเฮ้ยจริงๆมันจะเกี่ยวกับจีนไหมมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับจีนนะครับเพราะมันเป็น High Yield Bond ซึ่ง High Yield Bond มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะเรื่องก็เรียกว่า junk bond มีความเสี่ยงสูงดอกเบี้ยสูงผู้ที่ซื้อไปก็ต้องรับความเสี่ยงด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับเอาจริงมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องมาเอี่ยวอะไรกับ ข้างนอกถูกไหมฮะซึ่งพอมันเป็นประเด็นนี้เนี่ยก็มีคนหลายคนวิเคราะห์ว่าเฮ้ยไอ้จริงๆแล้ว Evergrande เนี่ยนะครับหุ้นกู้ของ Evergrande ที่เจ๊งเนี่ยนะครับฟองสบู่ที่แตกอสังหาเนี่ยจงใจหรือเปล่าครับแต่ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างพูดยากเลยนะครับก็เป็นการกล่าวหาก็ว่ากันไปนะหลายๆคนก็จะจินตนาการว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมีนอกมีในหรือเปล่าจงใจหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากยังไงก็ตามเนี่ยมองในมุมนี้คือยังไงเกิดการเบี้ยวหนี้หรือว่า แบบว่าเจ้าหนี้อาจจะไม่ได้เงินหลายๆที่เนี่ยเป็นไปได้สูงเลยครับซึ่งถ้าหากภาพรวมตอนนี้แล้วก็เห็นภาพว่ามันก็จะแบบเริ่มลามไปแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ถล่มหรือเปล่านะครับบางคนก็อาจจะมองโลกในแง่ดีว่าไม่เป็นไรชิวๆบางคนก็บอกว่าโอ้โหนี่มันจะลากทุกอย่างล่มทั้งโลกแน่อันนี้ก็ต้องมอติดตามดูนะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Evergrande เนี่ยนะครับจะมาเล่าให้ฟังไปที่ข้างหน้าด้วยนะครับโอเคมาสรุปคลิปนี้กันว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับนั่นคือเรื่องของ Evergrande Group เนี่ยนะฮะดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆนะเพราะว่ามีหลายบริษัท developer ต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะเพลี่ยงพล้ำเหมือนกันนะครับเช่น Fantasia นะครับ Sinic นะครับก็โดนลดเกรดนะลดเรตติ้งนะครับหุ้นนี้ก็ร่วงยับเลยครับทาง Evergrande เนี่ยถูกกดดันให้ขายทรัพย์สินนะครับแต่ถ้ามองดูทรัพย์สินจริงๆเนี่ยเช่นตัวรถ EV เนี่ยนะครับก็ร่วงยับเลยนะครับแล้วก็มีหลายอย่างที่เขาไปซื้อเช่น Entertainment ต่างๆนานาโรงแรมหรือทีมฟุตบอลอะไรพวกนี้นะครับเลยถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้ที่ Evergrande กู้เอากู้เอาเนี่ยนะครับแล้วก็ไป take over นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับซื้อแบบว่าคุ้มค่าสมราคาจริงหรือเปล่าหรือแบบย้อมแมวไปซื้อของไม่ดีแล้วตอนนี้เนี่ยพวกหลักประกันเนี่ยนะครับหรือแม้พวกสินทรัพย์เขาเนี่ยเริ่มที่จะร่วงยับจนไม่รู้ว่ามีเงินมากพอที่จะใช้หนี้หรือเปล่าถึงแม้จะขายหมดก็ตามครับปัญหาจาก Evergrande เนี่ยนะครับบวกกับทางการจีนเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่จะช่วยเหลือนี่นะครับนักลงทุนหลายคนที่อยู่ข้างนอกหรือเจ้าหนี้หลายคนก็มองว่าโอ้โห Developer ทุกอันเนี่ยนะครับหลายที่เนี่ยก็โดนลดเรตติ้งและมีโอกาสที่จะเบี้ยวหนี้เหมือนกันหรือมีความเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าจีนเองถ้าเบี้ยวเองจีนก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับทำให้หุ้นกู้เนี่ยนอกประเทศจีนเนี่ยนะครับโดนเทขายยับความเชื่อถือตกเลยนะครับซึ่งตอนนี้อัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17% นะครับซึ่งสูงมากหมายความว่าถ้าคุณจะออกหุ้นกู้ซีรีส์ใหม่เนี่ยนะครับโอ้โหคุณต้องเสนอดอกเบี้ยที่พรีเมียมสูงถึง 17% และต้องต่อตัวเนี่ยก็ต้องคือมันยากมากที่เป็นอย่างนั้นเลยครับเพียงแค่หุ้นกู้ของเอเวอร์แกรนด์เจ้าเดียวเนี่ยก็เยอะแล้วนะครับแต่ถ้ารวม developer หลายที่นะครับนักพัฒนาหลายที่ในจีนเนี่ยมันต้องเยอะมากถึงแม้กระจายไปทั่วโลกนะครับซึ่งไทยเองก็มีบลจ.ที่ถือเหมือนกันนะแล้วก็ทั่วโลกก็ไม่ต้องเห็นภาพเลยว่ามันเยอะมากๆที่ถือหนี้ของบริษัทเหล่านี้ในจีนนั่นเองครับแต่ถ้าหากมองดูความกังวลของผู้ปล่อยหนี้หรือผู้เจ้าเป็นเจ้าหนี้เองก็ตามเนี่ยครับดูสึกว่าต้องแบบจ้างทีมทนายมาไล่บี้เอาเงินแล้วนะฮะแต่ถ้าดูในโครงสร้างจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ในเคแมนด้วยในฮ่องกงอยู่ในจีนด้วยแถมเงินก้อนแรกที่ถูกขายทรัพย์สินมาต้องให้พวกพนักงานหรือซัพพลายเออร์อะไรก่อนที่จะมาถึงมือเจ้าหนี้นั่นเองครับทำให้ความเสี่ยงในการที่จะไม่ถูกใช้หนี้เนี่ยนะครับเยอะขึ้นไปอีกทำให้เป็นครั้งแรกที่ทางอเมริกาออกมาบอกว่าจีนคุณควรจะต้องรับผิดชอบนะเรื่อง Evergrande ล้มนะครับซึ่งประเด็นนี้ก็พูดยากครับเพราะว่าจีนเองก็ไม่ได้เกี่ยวไหมหรือไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามันเป็นเหมือนบริษัทมหาชนหนึ่งที่ออกหุ้นกู้ไปกู้นู่นนี่มาปล่อยกู้ถูกไหมฮะแล้วก็ซื้อแล้วก็ขอกู้แล้วก็ล้มแล้วก็ฟองสบู่แตกความจริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับจีนจีนไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องไปอุ้มเลยซ้ำและเขาก็บอกว่าเขาจะอาจจะไม่ได้อุ้มนะครับจนพอเป็นประเด็นนี้ทำให้คนก็สงสัยว่าจงใจหรือเปล่าตั้งใจหรือเปล่าทำให้วิกฤตสิมันลามไปทำไมถึงไม่ช่วยอะไรเงี้ยซึ่งอย่างอเมริกาก็เคยล้มแต่ก็ช่วยถูกไหมซึ่งนี้ก็พูดยากครับเพราะว่าไม่ใช่นโยบายของเขานะฮะทั้งหมดทั้งมวลจะจบยังไงเนี่ยก็ต้องมาติดตามรอดูซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้คงต้องดูกันใจยาวๆว่ามันจะล้มหน้าตาอย่างไรดีจะสุดท้ายอาจจะพลิกล็อกมีคนช่วยเหลือก็ได้ก็ไม่รู้เลยนะครับโอเคนี่ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยทั้ง macro ทองคำนะครับ silver DeFi คริปโตทุกอย่าง macro นะอยู่ในห้องเรียนวงในในใต้คลิปนี้เลยกดสมัคร Membership ข้างล่างได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองนะครับความรู้เนี่ยดูย้อนหลังได้ถึงปีที่แล้วเลยนะครับเยอะมากนะครับขอบคุณทุกคนนะหวังว่าเจอคุณในห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.